ธรรมะปล่อยวางความโกรธให้อภัยด้วยเมตตา ความโกรธเป็นไฟเผาใจที่ร้อนแรงที่สุดไฟนี้เผาผลาญไม่เพียงแต่คนรอบข้างแต่ยังทำลายจิตใจของเราเองด้วยความโกรธที่ถูกเก็บไว้เปรียบเสมือนการกอดถ่านไฟร้อนยิ่งกอดแน่นเราก็ยิ่งเป็นทุกข์และบาดเจ็บเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าโกรธแล้วไม่ดับความโกรธจะดับด้วยโกรธไม่เคยมี มีแต่ดับด้วยเมตตาความเข้าใจและการให้อภัยเท่านั้น เมื่อเราปล่อยวางความโกรธลงเราจะได้พบกับความเบาสบายในใจและได้คืนอิสรภาพให้กับตนเอง การให้อภัยไม่ใช่การยอมจำนนแต่คือการเลือกที่จะไม่ยอมให้โกรธเกลียดควบคุมชีวิต เป็นการวางความหนักเพื่อก้าวเดินต่อด้วยจิต ที่เป็นอิสระเมตตาจึงเป็นยารักษาใจทำให้เราเห็นว่าทุกคนล้วนเคยผิดพลาดและสมควรได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลง แนวทางปฏิบัติเล็กๆเพื่อปล่อยวางความโกรธ หายใจลึกๆแล้วภาวนา ปล่อยวาง พิจารณาว่าความโกรธไม่ได้ทำให้ปัญหาดีขึ้นมีแต่เผาผลาญใจ แผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่นด้วยถ้อยคำในใจว่า ขอให้เขามีความสุขปราศจากทุกภัย ฝึกให้อภัยไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อให้ใจเราเองเป็นอิสระ เมื่อใจเต็มด้วยเมตตาความโกรธย่อมค่อยๆมลายไปและสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความสงบเย็นและความสุขที่แท้จริงในปัจจุบัน